โอละนอ เอาบัดนี้จังได้ว่าสวัสดีพ่อแม่กับพี่น้องทั้งมวลลายสมควรพ่อดูทั้งเท่าแก่แง่หูน้องหนูผู้เมินมองผู้เล่าเฝ้าเฮือนคองให้ผัวมาเมียมาทั้งเท่าแก่ชราผู้เฝ้าบ้านเหมือนกัน ในมือนี้ท่านเจ้าภาพได้ให้เกียรติผู้ข้าคือหมอลำวัชระขึ้นมาบนเวทีผ่านใส่หูใส่ตา ผู้บ่มาคงได้ยินแต่เสียงฟังแต่สับสำเนียงบ่ไพเราะสนอหู ผู้มาฟังมาดูได้เห็นรูปเป็นน้ำกี่ลายงามบ่ปานใด ฉันก็กราบอภัยหาบ่ถือกับตาฉันขอความกรุณาอย่าเฝ้าเอินมาด่า หมอลำเอ้ยเด้อ โอ้ย ละนอ หนวน เอ้ย แม่นว่านอนให้ขอกราบเรียนทุกทานทุกท่านผู้ที่ย้อนอารมณ์ผู้ชมบทก่อนบอนหมอลำเบาขลุงตาเถ่าเอาอาปาญาลุงตาเถ่าขันเอาอาปาญาทั้งสิกาหนุ่มน้อยซุ่มจอยจอจีในมือนี้ขบาละในมือนี้ในมือนี้กะน้องพี่คงสังหวันขอนั่นล่ะก็ส่วนละส่วนละคนฟังนังล้อคอยจอผู้เป็นหมอกำลังเริ่มเสริมก่อนอีกต่อมีการคานเก้าขอก็มาลองอยู่พามตำหีดเข้าข้องเก่าเล่าอีสานประวัติการเป็นมาทาที่ตีตนมีบทก่อนเก่าเอ้ยนอสิงทาฮิห้าลายพันเหตุเหตุว่าแนวนักลองสองกำแข่งลำบอลเลือกลำสูงต่ำฟังเมดบอลเลือกลำสูงต่ำฟังเมดมีทั้งละเพชรทั้งเข้มบอลเล่มแจมแจนแดนอีสานเฮานี่ละไปละไปในถิ่นแน่ดื้อพอศิลปินอย่างนี้มีตั้งแต่นั้นทั้งลูกบ้านจัดแต่งกองบุญสถาเป็นในทุนซอยเหลือจุนเจือวังนั้นละวังซอยเหลือหม้อลองเงินทองแจกใจท่านทั้งหลายพี่น้องมาลองซอยเสริมใหม่พี่น้องสมซื่นยินดีเด้อคุณแม่จะได้มีหมอลำหมอลำเพื่องานท่านเจ้าศรัทธาเท่าใจดีมีสง่าจังฉันมามือนี้หวังให้ซื่นใจขอบอกไว้น้องพี่ฟังดี ฟังเด้อแม่ฟังให้มีบทจำบอนลำควรใส่ถ้าตั้งใจคันฟังก่อออังฟังก่อนฟังวอดมีประโยชน์อยู่บางอยู่บางบางขอเก่าแถลงฟังหอดแจงแถลงบานบทขันบทนี้ประชันลาไทยทักกดานำแถมยองทำนองนี่ดีเลี้ยวฟังอ่อนดีนั่นนาวานันนานันนานั่นเด้อว่านั่นเด้อนั่นเด้อมีบ่ก่อนปอแก่หมอแก่สิพันแปรตามแลกแก่พ่อแม่ควรจำเด้อคุณแม่สันสิลำตามคองตามคองพองเลยตีตนเสียงนั้นล่ะเสียงตีทุนนักหายจะว่าลำเลื่อนเลียนสิเลียนในพี่น้องเห็นมองบ่อนจะเลื่อนบทบาดเยินขึ้นบอนมาทันจุดเด้อคุณแม่เชิญถ้าอดใจฟังสิปล่อยลงเต็มทางทันนั่นละทานผู้มาค่อยถ่าฟังกันมีระเบียบฟังให้มันเงียบแล้วสารละกะจังนี่ฟังให้มันเงียบแล้วสารละกะจังนี่ เอาวันนี้จะต่อไปสักก่อนหมอแค้นปาลบเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสักก่อน เอานอพี่น้องนอ จังเรียว่าจังสี่ได้บานี้สวัสดีเด้อพี่น้องที่เคารพทั้งรักผู้มีศีลทำดี ผู้มีศีลทำดีเอาไหมเอาไหมเอาไหมได้บ่ เอา สามสี่ สวัสดีเด้อพี่น้องที่เคารพทั้งรักผู้มีศีลทำดีเกียรติสูงลุงป้าหลานขอย่อมือไหวสามทีสามเหล่าทั้งผู้นุ่มและผู้เฒ่าทั้งน้อยนุ่มในสาธุเด้อขอให้รักเกียรติไว้อย่าเฝ้าทรงเสียงหลายเครื่องกระจายในงานกะบ่ป่านเสียงเจ้าขันเบาเบาไหวขันเบาเบาไหวแสงไฟมันอ่อนอย่าเด้อพ่ออย่าเด้อแม่อย่าพักกันรีบร้อนเดี๋ยวใดเบิ่งลำมาแล้วพอกันว่าละมาแล้วแม่มานำกันเรียบร้อยดอกทั้งคู่ชายหญิงต้องได้ฟังคันดินดีบดลนั่นสาคิดมังชัดท่าเจ้าผู้มีใจใสสองเพิ่นเป็นผู้ก่อสร้างทำไว้สุปการบอกเล่าไปคันถูกบ้านคณะอยากวงว่านให้มาท่านคันนำกันพอโมโตตังมีหมอลำคันฟังพร้อมทั้งสองเกินแมนสามนี่คือคันหมอแค้นขนตีแต่เข้าผสมเข้าใส่กันหมอแค้นนั่นหมอแค้นนั่นก็คือเครื่องดนตรีมีมาครบยังก็ทำงานใดหมอแค้นคือมาหมอแค้นคือมาหมอลำเป็นคนขี่เอาใส่ตีคันไล่เจ้าบ่คือมาปล่อยมือทั้งวานทุกกันนี่แม่นมือนี่หัวขีดค้นสูงหมอลำลายสุกใจดังกองมีลำก่อนลำเรื่องก็คือละวันละเวนบายไหลเข้ามากันสู่เมื่อไปลายเรื่องเรื่องยาวเข้าวันนั่นคันอันนี้เขาส่งมากระจายสถานีมากะหลายเรื่องเล่าสาวเรื่องพ้องถึงเพ่งเขาล่องคายยาลำต่อนี่ละพอตกวางกาขาวหูฟังลำแต่สู่วันเว้นมือหูฟังลำแต่สู่วันเว้นมือหมอลำดีหมอลำลือละกะพันลือลอยมาลำเศร้าคำได้ยินละแต่เสียงลำจากผู้ดีขี่ให้ฟังแล้วมันหูมันหูก็ฟังแล้วมันหู เอาบัดนี้ยาวสมอแค้น พาอีพ่ออีแม่เฮามวนจักหน่อย ยาวก่อนไหนวะตีหมอลำวัชระเสียงดาดฟ้าสียาวย่องหมอแค้นจักหน่อยโอ้ยละเป่ามวนปิ่นตานายน้อยพ่ออีแม่น้อปิ่นตาสะอ่อนคือสิตายบ่เป็นดี เอาหันนี้ขันดึกดึงก่อนเด็กก่อนละสาระจอดฟอนแอนฟอนแอนสูสะแนนเดละแม่ละไว้เนื้อหึงไว้เนื้อไปลำตอนใส่แค้นตอนตีแต่ละแค่ละเป่าลำจับสองมือนับใส่แค้นไล่หน่อยละขันหมอแค้นไข่ แค้นไข่สมาดีแต่ละแม่ผู้สาวผู้ใส่ไปหลงเดาใส่ป่าเป่าอีกเบิ่งเดละแม่ละก่อนหน้าหามก่อนหน้าอายพี่หมอแค้นเดาแบบสุดสาแนนแบบลมพัดไผ่ขันเล่นลูกน้อยขันเล่นลูกใหญ่ขันเล่นลูกน้อยขันเล่นลูกใหญ่ซับปูไปนำเป่าแบบหมอกาดำเป่าแค่ละข้าวนั่นเสียงแค้นจันละจันยืนลำต่อมาแค้นเล่าบุนียืนได้สูนลายว่าแล้วยายแล้วยายออกท่าสารคามเฮ็ดจังหวะ งาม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 ใส่แค้นลายหน่อยขันรอยมากำนี่ก็เป็นละบ้านสวยบ้านสวยไว้กันตึมเด้อละแม่ละออกเล่นนะออกเล่นไปหลูลวงสวงใจจากขันใดออกท่ากันตึมลืมมือลืมเมาอย่างใดวันนี้โง่มาเลยละกันละตึมอีกจากหน่อยอีกจากหน่อยละผู้สาวหน้าหันก็มาฟ่อนใส่กัน กันตึมกันตึมละกันต่อยกันตึมกันตึมละกันต่อยมาแคนหำม้อยเดี๋ยวสามกระเสือตรวจดูละเธอเด้อพินเด้อตรวจดูละเธอเด้อพินเด้อโอ้ไม่เป็นท่าหมอยไหลจังเลยอะคนฟังไม่ได้คนอ้วนอ้วนหมอลำไม่ได้คนจ่อยจ่อยคนอ้วนคนจ่อยกับหมออีไหลเหมือนกันละหมอลำละบ่เคยรักใครอะหัวใจขาดใครเข้าจองหัวใจสี่ห้องว่างเปล่าเสมอเสมอบ่มีใครเพ้อละเมอจับจองของน้องนี่กำลังติงตึงสองสองแก้มนี่กำลังเหี่ยวจังสองสองเต้านี่กำลังเหี่ยวดีตรงนั้นแล้วก็เหี่ยวตัวนี้ก็เหี่ยวของเหี่ยวมาเลยอ่ะบ่เคยให้เจ้ามาจองไว้อ่ะบ่เคยให้เจ้ามาจองไว้ของทางในก็สิมอบให้นี่ให้เหตุฟรีเด้อแม่นละก็ได้ มาแม่นันยานอยู่นานนั้นลานานวลนวลนี่นาลานานวลนวลนี่นาห้างตาปีปั๊มปีปั๊ม ห้างตาปีปั๊มปีปั๊มสู้หมอลำแม่เจ้าบ่อยากได้ไพ่หมอลำแม่อ้ายพอยากได้มันเจ็บในในใจไพ่มันเจ็บในในหัวใจอ้ายหัวใจอ้าย